ขณะที่พระเจ้ามินดงใกล้สวรรคต พระมเหสีกับคนโปรด คือเตียงดามินจีกับกินบุญมินจีร่วมกันวางแผนยึดอำนาจโดยการยกเจ้าชายธีบอขึ้นบนบัลลังก์ ขณะนั้นเจ้าชายธีบอทรงผนวดอยู่ระหว่างอยู่ในสมณเพศเจ้าชายธีบอทรงได้รับคำชวนให้สึกออกมาอภิเษกสมรสกับพระธิดาของพระมเหสีเจ้าหญิงทรงเป็นพระคณิษฐารวมพระบิดาทรงเป็นผู้มีชีวิตชีวาร่าเริงพระทัยแข็งแรงและทะเยอทะยาน แนวปฏิบัติทำให้พระราชวงศ์บริสุทธิ์ด้วยการอภิเษกสมรสพระโอรสกษัตริย์ที่ประสูติจากพระมเหสีองค์หนึ่งกับพระธิดาที่ประสูติจากพระมเหสีอีกองค์หนึ่งนั้นเป็นของธรรมดาในประเทศตะวันออกทั้งหลาย คณะผู้วางแผนเชื่อมั่นว่าเจ้าชายธีบอจะต้องอยู่ในอำนาจของตน เพราะไม่ทรงเป็นพระองค์เองเลย ทั้งขาดอิทธิพลและการสนับสนุนจากฝ่ายใดๆทั้งสิ้น มีผู้วางแผนใช้พระนามกษัตริย์สั่งจับพระโอรสและพระราชวงศ์องค์อื่นๆผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ตลอดจนครอบครัวของเจ้าเหล่านั้น เจ้านยองยานและพระอนุชาคือเจ้าชายนยองโอกปลอมพระองค์หลบหนีไปอาศัยอยู่ในสถานทูตอังกฤษ อังกฤษรีบนำส่งลงเรือกลไฟที่มีอาวุธพร้อมไปย่างกุ้งทันที ผู้ซื่อสัตย์ภักดีบางคนกราบทูลพระเจ้ามินดงให้ทรงทราบถึงการจับกุมนั้น พระเจ้ามินดงทรงสั่งปล่อยเจ้านายทั้งหลายและทรงแต่งตั้งสภาที่ปรึกษาประกอบด้วยเจ้าชายนยองยานเจ้าชายเมคละและเจ้าชายตอนเชที่รวมเจ้าชายนยองยานเข้าไปเพราะเชื่อว่าพระองค์ยังคงแอบอยู่ในบริเวณสถานทูตอังกฤษอย่างไรก็ดีเมื่อเจ้าชายทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัวกำลังออกจากที่คุมขังผู้วางแผนก็สั่งจับกลับเข้าไปอีก เพราะได้ทราบจากแพทย์หลวงว่ากษัตริย์จะมีพระชนมายุอีกไม่กี่ชั่วโมงกษัตริย์สวรรคตในวันต่อมา และสภาลุตอรีบประกาศให้เจ้าชายธีบอขึ้นเป็นกษัตริย์ทันที ขณะเดียวกันคณะผู้วางแผนก็สั่งประหารชีวิตเจ้าชายทั้งหลายและครอบครัวที่ถูกจับไว้ความรับผิดชอบขั้นแรกในการเกลี้ยกล่อมให้สภาลุตอเลือกตั้งในครั้งนั้นคงเป็นฝีมือของกินวุ่นมินจีเพราะเขาเป็นผู้มีชื่อเสียงและมีบุคลิกภาพที่อาจจะทำให้สภาที่ปรึกษาเข้าข้างพระเจ้าธีบอได้ ตลอดจนการฆ่าหมู่พญาติพระวงศ์ทั้งหลายนั้นกินวุ่นมินจีก็คงร่วมรู้เห็นด้วยเพราะเขาอาจระงับคำสั่งของพระมเหสีและผู้วางแผนคนอื่นๆให้ประหารชีวิตเจ้านายทั้งหมดเสียได้เพราะพวกเขาไม่ได้มีอำนาจตุลาการแต่อย่างใด แท้จริงการฆ่าฟันเจ้านายเหล่านั้นมิได้ใช้เพชฌฆาตมืออาชีพหากแต่ใช้ทหารรักษาพระองค์ของพระมเหสีตั้งขึ้นเป็นเพชฌฆาตเฉพาะในโอกาสนั้น เนื่องจากกินวุ่นมินจีเป็นนักการเมืองเสรีและเป็นตุลาการที่มีความรู้จึงยากที่จะประมาณว่าเขาร่วมมือกับคณะผู้วางแผนด้วยจุดประสงค์อันใด อย่างไรก็ดี ดังเช่นพระเจ้ามินดงถูกพันเอกสเลนเดนซึ่งทรงไว้พระทัยทรยศต่อพระองค์ในชั่วชีวิตของพระองค์ พระองค์ก็ถูกทรยศหลังจากสวรรคตแล้วโดยกินวุ่นมินจีผู้ซึ่งพระองค์ทรงไว้เนื้อเชื่อพระทัยเป็นอย่างยิ่ง พ่อค้าอังกฤษที่เมืองย่างกุ้งปรารถนาจะให้พม่าเสียเมืองเพื่อที่พวกเขาจะได้มีส่วนในความมั่งคั่งร่ำรวยจึงแสร้งทำเป็นเสียใจในการสังหารหมู่เจ้านายทั้งหลายและพากันช่วยกระพือข่าวลือว่ากษัตริย์องค์ใหม่และข้าราชบริพารวางแผนจะฆ่านายชอผู้แทนอังกฤษ นายชอนั้นวิพากษ์วิจารณ์การฆ่าหมู่ครั้งนั้นอยู่มากขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้คิดว่าอังกฤษจำเป็นต้องตกใจ แต่โชคร้ายที่เขาเป็นไข้ถึงแก่กรรมไปอย่างกระทันหัน และผู้แทนอังกฤษคนต่อมาก็ไม่เหมาะสมและขลาดประสาทหวั่นไหว เมื่อผู้แทนอังกฤษถูกฝูงชนฆ่าตายในอัฟกานิสถานเหนือประเทศอินเดีย ข้าหลวงใหญ่วิตกถึงความปลอดภัยของผู้แทนอังกฤษเป็นส่วนตัว จึงเรียกข้าราชการทั้งหมดกลับและปิดสถานทูตเสีย พระเจ้าธีบอและที่ปรึกษาต่างพากันตกใจกษัตริย์จึงรีบส่งคณะทูตไปยังข้าหลวงใหญ่ที่อินเดียเพื่อไปแสดงสันถวไมตรีและความปรารถนาดีต่ออังกฤษ เจ้าหน้าที่อังกฤษในพม่าตอนล่างกักทูตพม่าไว้ที่เมืองตะเยเมียวและไม่ยอมให้เดินทางต่อไป ด้วยเหตุว่าคณะทูตมิได้มีตราตั้งรับมอบอำนาจแต่อย่างใด เพื่อขจัดข้อคัดค้านที่ไร้เหตุผลของอังกฤษพระเจ้าธีบอจึงพระราชทานตราตั้งให้คณะทูตมีอำนาจเต็ม ขณะที่คณะทูตรออยู่ที่เมืองตะเยเมียว มีข่าวลือทั่วไปในพม่าตอนล่างว่า พม่าตระเตรียมการและวางแผนบุกดินแดนของอังกฤษ และพ่อค้าอังกฤษก็ส่งคำร้องไปยังข้าหลวงใหญ่ในอินเดียหลายครั้ง และชักชวนรัฐบาลอังกฤษที่ลอนดอนให้เข้ายึดพม่าตอนบนเสีย สงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 3 ดูไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ทั้งเจ้าชายนยองยานและเจ้าชายนยองโอ๊กต่างได้รับอนุญาตให้กลับมาเมืองย่างกุ้ง เพราะอังกฤษเตรียมจะยกเจ้าชายนยองยานขึ้นไว้บนราชบัลลังก์แทนพระเจ้าธีบอและให้พม่าตอนบนเป็นดินแดนในอารักขา คณะทูตพม่ารออยู่ที่เมืองเตเยเมียวเป็นเวลาหลายเดือนในที่สุดข้าหลวงอังกฤษก็บอกว่าไม่อาจให้เดินทางต่อไปได้ให้รีบกลับไปยังดินแดนพม่าโดยทันทีแต่สงครามยังไม่เกิดขึ้นด้วยเหตุผล2ประการคือ อังกฤษกำลังวุ่นวายอยู่กับการปราบปรามอัฟกานิสถานและชนเผ่าซูลูในแอฟริกา และข้าราชการอังกฤษที่ย่างกุ้งก็ไม่สู้เชื่อถือข่าวลือต่างๆที่พวกพ่อค้าพยายามเผยแพร่ ในปีค.ศ. 1880 วิกฤตการณ์ก็ผ่านพ้นไป และเจ้าชายทั้งสองได้รับคำสั่งจากรัฐบาลอังกฤษให้กลับไปลี้ภัยอยู่ที่กันกาตา ขณะที่รอการเดินทางอยู่นั้นเจ้าชายนยองโอ๊กพระอนุชาและผู้ติดตามชาวพม่าอีกหมู่หนึ่งพร้อมด้วยอาวุธพร้อมเพรียงซึ่งอาจได้จากอังกฤษหรือซื้อมาจากพ่อค้าอังกฤษก็ตาม พากันเดินทางจากเมืองเตเยเมียวไปบุกพม่าตอนบนแต่ถูกตีโต้กลับมาและถอยทัพกลับไปยังกันกาตา กษัตริย์พม่าถือว่าเจ้าหน้าที่อังกฤษที่ย่างกุ้งเป็นผู้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงเรียกค่าเสียหายชดใช้ที่ชีวิตและทรัพย์สินของชาวพม่าต้องสูญเสียไป เนื่องจากเจ้าชายนยองโอ๊กมาโจมตี แต่ไม่ได้มีผู้ใดเอาใจใส่คำขอร้องนั้นนับแต่นั้นมาก็ไม่มีเหตุการณ์ตามชายแดนอีกต่อไปตลอดรัชสมัยของพระเจ้าธีบอ ระหว่างที่กษัตริย์และเสนาบดีต่างมุ่งความสนใจไปกับการที่อังกฤษจะมารุกรานพม่าอีกครั้งหนึ่งอยู่เสมอนั้น จึงเท่ากับเปิดโอกาสให้โจรผู้ร้ายในพระราชอาณาจักรเพิ่มการโจรกรรมและปล้นสะดมหนักขึ้น บรรดาสายลับและผู้สนับสนุนเจ้าชายมายินกันอย่างลับๆต่างพากันก่อความวุ่นวายขึ้นในอาณาจักรแม้จะมีความไม่สงบเหล่านี้แต่การค้าในอาณาจักรก็ขยายตัวไปอย่างรวดเร็วผลของการเปิดคลองสุเอซทำให้การค้าระหว่างอังกฤษกับพม่าเพิ่มขึ้นเป็นอีก5เท่าตัวและมาตรการที่พระเจ้ามินดงทรงกำหนดขึ้นอย่างเฉลียวฉลาดโดยการปรับปรุงการคมนาคมนั้นช่วยทำให้การค้าดำเนินไปโดยสะดวกมากขึ้น อย่างไรก็ดียิ่งได้ผลกำไรมากขึ้นเท่าใดพ่อค้าอังกฤษที่ย่างกุ้งก็ต้องการกำไรเพิ่มมากขึ้นอีกเท่านั้น ต่างพากันร้องอุทธรณ์ว่าพระเจ้าธีบอขัดขวางเส้นทางไปติดต่อกับจีนอยู่ ฝ่ายพระเจ้าธีบอและคณะที่ปรึกษาก็ต้องการควบคุมสินค้าเข้าและสินค้าออกของชาติ และจัดให้เป็นการผูกขาดของกษัตริย์สนธิสัญญาค้าขายที่นายฟิตได้รับจากพระเจ้ามินดง บรรจุข้อความที่ไม่แจ่มชัดซึ่งควรจะได้แก้ไขหลังจาก10 ปีให้หลังแต่ก็ไม่ได้ระบุให้ชัดเจนลงไปว่าหมายความถึงสัญญาทั้งหมดหรือเพียงแต่แก้ไขเฉพาะข้อความที่เกี่ยวข้องกับอัตราค่าภาษีธรรมเนียมที่ต้องเสียตามเขตแดน พม่าแสดงท่าทีให้เห็นว่าสนธิสัญญานั้นไม่มีผลอีกต่อไปเพราะอังกฤษได้ละเมิดสัญญานั้นโดยการไม่ยอมให้พม่าขนอาวุธผ่านดินแดน อย่างไรก็ดี10 ปีที่กล่าวไว้ก็ได้ล่วงไปแล้วก็ถึงเวลาจะต้องแก้ไขสัญญาแล้ว ดังที่คาดการกันไว้ พ่อค้าอังกฤษที่เมืองย่างกุ้งเอะอะขึ้นถึงเรื่องการรุกรานของพม่า ความตึงเครียดคลี่คลายลงเมื่อลอร์ดไลปอนเป็นข้าหลวงใหญ่ หลังจากข้าหลวงเก่าปลดเกษียณอายุไป และบุคคลผู้นี้เป็นนักการเมืองประเภทเสรีนิยม ที่เห็นใจต่อการอธิบายความในสัญญาของพม่า พระเจ้าธีบอทรงจัดส่งคณะทูตไปพบข้าหลวงใหญ่ตามคำเชิญของเขาในปีคริสตศักราช 1881 แต่การเจรจาต้องหยุดชะงักลงเช่นเคยเพราะพม่าขอร้องให้มีการติดต่อโดยตรงกับราชสำนักเซนต์เจมส์ ความล้มเหลวในการเจรจากับอังกฤษนั้นทำให้อิทธิพลของกินบุญมินจีในราชสำนักซึ่งค่อยๆลดลงอยู่แล้วได้หมดสิ้นไป แผนการของกินบุญมินจีที่ทำให้พระเจ้าธีบอเป็นหุ่นเชิดดูไร้ผล เพราะพระราชินีศุภยาลัตคุมอำนาจอันเข้มแข็งอยู่เหนือกษัตริย์ผู้อ่อนแอ พระนางทรงมีความทะเยอทะยานทรงมีความเชื่อมั่นตามวัยของคนหนุ่มสาว ในไม่ช้าพระนางก็เลิกฟังคำแนะนำของพระมารดาและกินบุญมินจี คนที่ยังพอมีอิทธิพลเหนือพระนางบ้างก็คือตะแคงดามินจี ทำให้เกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงระหว่างกินบุญมินจีกับตะแคงดามินจี กินบุญมินจีเชื่อว่าอังกฤษจะยอมให้มีการแก้ไขสนธิสัญญาหากติดต่อให้ถูกวิธี แต่ตะแคงดามินจีคัดค้านและปรากฏว่าเขาเป็นผู้ถูกต้อง กินบุญมินจีเป็นฝ่ายผิด ตะแคงดามินจีเสนอให้พระราชินีเป็นผู้คัดเลือกคณะทูตที่ส่งไปอิตาลีเยอรมนีและฝรั่งเศส ผู้สนับสนุนเจ้าชายมายินกันอยู่ลับๆจึงตัดสินใจว่าควรจะดำเนินการเกี่ยวกับราชบัลลังก์จึงเตรียมการกบฏแต่ก็มีผู้พบแผนนั้นเสียก่อน เมื่อการเจรจาแก้ไขสัญญากับลอร์ดไลปอนไม่บังเกิดผล ก็ทำให้พระราชินีมั่นพระทัยว่า ผู้แทนอังกฤษมีส่วนในแผนการที่จะยกเจ้าชายมายินกันขึ้นเพื่อให้มีกษัตริย์ที่อังกฤษพอใจกว่าพระเจ้าธีบอ ทั้งหมดนี้ทำให้เหตุการณ์เลวร้ายลงและในปีค.ศ. 1883 คณะทูตพม่าก็เตรียมตัวเดินทางไปยุโรป ฝ่ายอังกฤษสงสัยในจุดมุ่งหมายของพม่าแล้วตั้งแต่เริ่มแรกยิ่งกว่านั้นก็เกรงว่าฝรั่งเศสจะเข้ามาในแดนพม่าที่สงวนไว้เพราะฝรั่งเศสเสียดินแดนในส่วนอื่นๆของโลกให้แก่อังกฤษมาแล้วก็มาตั้งนโยบายรุกรานแบบรวบรัดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อังกฤษบอกกล่าวฝรั่งเศสและมหาอำนาจในยุโรปอื่นๆว่าอังกฤษสนใจพม่าเป็นพิเศษแต่รู้สึกต้องระวังรัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสผู้สามารถและเจ้าเล่ห์คือนายเอ็มจูนเฟอร์รี่ มาถึงตอนนี้เจ้าชายมยินกันเกิดหายไปจากที่กักกันในพาราณสีและไปปรากฏตัวขึ้นที่ดินแดนในความคุ้มครองของฝรั่งเศสที่จันทนคร ราชสำนักพม่าเชื่อมั่นว่าเจ้าชายคงหนีและเดินทางไปยังดินแดนของฝรั่งเศสไม่ได้หากไม่ได้รับอนุญาตและความช่วยเหลือจากอังกฤษ ดังนั้นการปรากฏตัวของเจ้าชายขึ้นในดินแดนฝรั่งเศสจึงมีเจ้าหน้าที่อังกฤษเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเพื่อยามน้ำหน้ารัฐบาลฝรั่งเศส และกีดกันมิให้ทูตพม่าไปฝรั่งเศส อย่างไรก็ดีพระราชินียังโปรดให้ทูตออกเดินทางแต่สั่งมิให้ทูตยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแต่อย่างใด ในระหว่างไปเจรจาสนธิสัญญาเพื่อมิตรภาพและการค้ากับชาติมหาอำนาจต่างๆในยุโรปครั้งนี้ เมื่อคณะทูตไปถึงปารีสก็เปิดการเจรจาหาทางเพิ่มเติมสนธิสัญญาค้าขายที่กินวุ่นมินจีตกลงไว้ในปีค.ศ. 1873 คณะทูตอยู่ในฝรั่งเศสหลายเดือนทำให้อังกฤษสงสัยเป็นอย่างยิ่งความชักช้าของคณะทูตสืบเนื่องมาจากการระมัดระวังและพยายามค้านข้อเสนอที่จะกระทบกระเทือนถึงอิสรภาพของอาณาจักรพม่า ในเดือนสิงหาคมปีค.ศ. 1885 พ่อค้าอังกฤษที่เมืองย่างกุ้งเผยแพร่ข่าวลือที่สะพัดอีกพ่อค้าเหล่านั้นเชื่อว่าความลับที่ระบุในสนธิสัญญานั้นคือฝรั่งเศสได้รับสัมปทานที่สำคัญถึง4ประการคือให้บริษัทการค้าฝรั่งเศสเช่าบ่อทับทิมให้ผู้เชี่ยวชาญฝรั่งเศสควบคุมการไปรษณีย์โทรเลขของพม่า ให้สร้างทางรถไฟผ่านแคว้นไทยใหญ่ต่างๆ เชื่อมอินโดจีนของฝรั่งเศสกับกรุงมันทะเลและให้ตั้งบริษัทเดินเรือฝรั่งเศสขึ้นในลุ่มแม่น้ำอิระวดี ข่าวลือต่างๆล้วนแต่เป็นข่าวเท็จทั้งสิ้นเพราะบ่อทับทิมนั้นเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พระเจ้าธีบอมีอาจยกให้ได้โดยไม่กลัวเสียพระเกียรติยศในหมู่ประชาชนการไปรษณีย์โทรเลขก็กำลังเฟื่องฟูดีจนเป็นที่ภูมิใจของชาติอยู่ในเวลานั้นส่วนการสร้างทางรถไฟเชื่อมอาณาจักรพม่ากับอินโดจีนก็เกือบเป็นไปไม่ได้ เพราะดินเป็นชั้นและเรือกลไฟฝรั่งเศสก็มิอาจหวังจะผ่านบริเวณที่อังกฤษควบคุมในลุ่มแม่น้ำอิระวดีตอนล่างได้ พ่อค้าอังกฤษที่เมืองย่างกุ้งส่งโทรเลขด่วนถึงสมาคมพ่อค้าต่างๆในหมู่เกาะอังกฤษขอร้องให้ก่อความวุ่นวายให้พระเจ้าธีบอหลุดจากบัลลังก์ แต่ข้าราชการอังกฤษในพม่าตอนล่างรวมทั้งผู้แทนข้าหลวงใหญ่เองยังไม่สู้เชื่อข่าวลือนั้น นายเชอวาลีเอ อาเดนิโนจะเป็นผู้ชี้ชะตากรรมของพม่า ชายหนุ่มผู้นี้ได้รับการแต่งตั้ง3ตำแหน่งต่างๆกัน คือเป็นกงสุลอิตาเลียนประจำราชสำนักพม่า เป็นผู้แทนของบริษัทการค้าบอมเบย์เบอร์มาในอาณาจักรพม่า และเป็นหัวหน้านักสืบอังกฤษที่กรุงมันทะเล เขามีเอกสารซึ่งอ้างว่าเป็นสำเนาจดหมายของเสนาบดีต่างประเทศฝรั่งเศสคือนายเฟอร์รี่ขณะที่คณะทูตพม่าไปเยือนกรุงปารีสเพื่อเจรจาข้อตกลงต่างๆในจดหมายนั้นระบุว่านายเฟอร์รี่สัญญาจะนำอาวุธจากตังเกียมาช่วยอาณาจักรพม่า พ่อค้าพม่าที่ย่างกุ้งจึงรวมกันประท้วงว่ากษัตริย์พม่าทรยศ แม้แต่ในกรุงลอนดอนรัฐบาลอังกฤษก็ไม่พอใจ และพยายามหาทางให้เจ้าชายมะยินกันเป็นผู้ครองราชบัลลังก์พม่าต่อ แม้ว่าพระองค์จะอยู่ในมณฑลอินเดียของฝรั่งเศสก็ตาม แต่ในเวลานั้นฝรั่งเศสนำเจ้าชายมะยินกันไปยังเมืองไส้ง่อนเตรียมพระองค์ให้เข้าบุกรุกดินแดนพม่าจากอินโดจีนฝรั่งเศสหรือแม้แต่จากไทยถ้าหากไทยยินยอม รัฐบาลอังกฤษขอให้ทูตฝรั่งเศสในลอนดอนอธิบายเรื่องจดหมายของเฟอร์รี่ เมื่อได้รับคำอธิบายแล้วจึงเข้าใจว่าฝรั่งเศสไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่องค์พระเจ้าธีบอแต่ประการใด ในท่ามกลางความตื่นเต้นเหล่านี้สภาลุดอออกแถลงการการตัดสินคดีที่ยืดเยื้อมานานเกี่ยวกับบริษัทการค้าบอมเบย์เบอร์มาซึ่งเป็นผู้ควบคุมสินค้าออกประเภทไม้สักของพม่า บริษัทนั้นมิได้ประกอบกิจการแต่เพียงในป่าต่างๆในดินแดนพม่าของอังกฤษเท่านั้นแต่ยังเข้าไปในป่าต่างๆข้ามเขตแดนไปในพม่าตอนบนอีกด้วยโดยทำสัญญาเป็นระยะระยะกับกษัตริย์ คดีฟ้องร้องที่ขึ้นมาถึงสภาลุดดอนั้นมิได้มาจากกษัตริย์พม่าแต่มาจากชาวป่าบางพวก บริษัทป่าไม้ได้รับอนุญาตจากข้าหลวงอังกฤษในพม่าตอนล่างให้ส่งสำเนาให้เป็นทางการและได้รับความยินยอมจากคู่ความทั้งสองฝ่าย ศาลตัดสินจากรายงานเหล่านั้นจึงพบว่าบริษัทยังติดหนี้เจ้าของป่าไม้เป็นจำนวนเงิน 33,333 ปอนด์ และศาลยังพบอีกว่าบริษัทได้ใช้บัญชีที่ไม่ถูกต้องนั้นในการประเมินภาษีรายได้ถวายกษัตริย์เพราะภาษีไม่ครบตลอดมายังมีจำนวนเงินที่ยังไม่ได้จ่ายอีกถึง 36,666 ปอนด์ การเสียภาษีไม่ถูกต้องจะต้องถูกปรับเป็นจำนวน2เท่าของเงินภาษีที่จะต้องเสียและสภาลุดดอตัดสินให้บริษัทจ่ายเงินให้สำนักงานพระคลังข้างที่กษัตริย์เป็นจำนวนเงิน 73,333 ปอนด์ ข้าหลวงอังกฤษในพม่าตอนล่างให้ความเห็นว่าคำตัดสินของศาลดูยุติธรรมดีเขาไม่ได้ติดใจปัญหาจำนวนเงินที่เจ้าของไม้เรียกร้องนั้นแต่พ่อค้าอังกฤษที่เมืองย่างกุ้งถือเอาการตัดสินใจนั้นเป็นโอกาสก่อความยุ่งยากต่อไป เพื่อนำเอาพม่าเข้ามาไว้ในอารักขา นายเชอวาลีเอ อาเดดิโนผู้เป็นผู้แทนร่วมกันกับผู้จัดการบริษัททั้งสองนายให้เป็นจำเลยในคดีนี้ก็แสดงบทบาทของเขาทันที เขาได้สำเนาคำตัดสินซึ่งรอการส่งเป็นทางการจากนักสืบในราชสำนักผู้หนึ่งจึงตั้งใจจะช่วยบริษัทมิต้องให้จ่ายเงินตามคำสั่งของศาลเขาเก็บสำเนารายงานการตัดสินไว้ต่างหากและปลอมสำเนาจดหมายของนายเฟอร์รี่ส่งให้เจ้าหน้าที่อังกฤษที่เมืองย่างกุ้งข้าหลวงใหญ่คนใหม่ที่อินเดียคือลอร์ดดัฟเฟอรินปรารถนาจะผนวกอาณาจักรพม่าเข้ากับจักรวรรดิอินเดียของอังกฤษ เรียกร้องให้กษัตริย์พม่าส่งเรื่องการปรับบริษัทมาให้อนุญาโตตุลาการและเติมข้อแม้ว่าจะต้องมีอนุญาโตตุลาการแต่เพียงคนเดียวซึ่งลอร์ดดัฟเฟอรินจะเป็นผู้แต่งตั้งขึ้นเองขณะที่กษัตริย์พม่าทรงลังเลต่อการตัดสินใจกับข้อเสนอประหลาดนี้พ่อค้าอังกฤษที่ย่างกุ้งก็ได้ฉลองชัยชนะกันแล้ว แม้ว่าข้าราชการอังกฤษที่ย่างกุ้งจะคิดว่าเรื่องดังกล่าวคงจะตกลงเจรจากันได้ทั้งรัฐบาลอังกฤษที่ลอนดอนและข้าหลวงใหญ่ต่างตกลงใจยื่นคำขาดต่อพระเจ้าธีบอคำขาดนั้นประกอบด้วยข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ กษัตริย์จะต้องรับทูตพิเศษจากข้าหลวงใหญ่มาระงับข้อพิพาทเกี่ยวกับค่าปรับที่บริษัทได้รับคำสั่งให้จ่าย และให้เก็บประกาศตัดสินเรื่องความเสียหายของบริษัทไว้ชั่วคราวจนกว่าทูตพิเศษจะได้ตกลงกรณีพิพาทใหม่ กษัตริย์ต้องรับผู้แทนข้าหลวงใหญ่ให้มาพักอยู่ที่กรุงมันทะเลและอนุญาตให้มีทหารอังกฤษเป็นกองเกียรติยศประกอบด้วยทหาร 1,000 นายและเรือกลไฟมีอาวุธโดยพร้อมเพรียง กษัตริย์ต้องจัดความสะดวกให้แก่อังกฤษอย่างเหมาะสมเพื่อให้อังกฤษเปิดความสัมพันธ์ค้าขายกับจีนผ่านดินแดนพม่า กษัตริย์ควรดำเนินการติดต่อกับต่างประเทศด้วยคำแนะนำและควบคุมของข้าหลวงใหญ่ อีกในหนึ่งคำขาดนั้นทำให้กษัตริย์ต้องรับฐานะเท่ากับมหาราชาในอินเดีย พระเจ้าธีบอไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องปฏิเสธคำขาดนั้นเพราะไม่ว่าพระองค์จะรับหรือปฏิเสธพม่าก็คงสูญเสียเอกราชอยู่ดี เมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตดังกล่าวพระองค์ทรงแสดงขัตติยมานะให้ปรากฏ พระองค์และคณะองคมนตรีหวังว่า ชุมนุมชนนานาชาติของชาติอิสระจะให้ความช่วยเหลือทางด้านขวัญแก่คนพม่าและช่วยให้อาณาจักรพม่ารอดอยู่ได้ อย่างไรก็ดีกษัตริย์ได้ส่งคำตอบให้แก่อังกฤษโดยมีความว่า ไม่จำเป็นต้องมีทูตพิเศษเพื่อต่อรองคำตัดสินของสภาลุดดอเพราะคดีของบริษัทได้ตัดสินตามกระบวนการยุติธรรมและเที่ยงตรงตามกฎหมายของพม่า คำร้องเรียนให้พิจารณาคำตัดสินใหม่ยังคงอยู่และขณะที่กษัตริย์รอให้บริษัทเสนอความเห็นยังคงรักษาคำตัดสินเดิมไว้ทุกประการ ผู้แทนถาวรของอังกฤษที่กรุงมันทะเลจะได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่ง กษัตริย์ทรงพร้อมเสมอที่จะช่วยอังกฤษส่งเสริมการค้ากับจีนผ่านดินแดนพม่า ตามความเข้าพระทัยของกษัตริย์เหตุการณ์ภายนอกและภายในราชอาณาจักรอิสระยังคงจัดการและควบคุมโดยรัฐนั้นโดยเฉพาะ ดังนั้นกษัตริย์ขอแนะนำว่าข้อเสนอของอังกฤษในอันที่จะดูแลการติดต่อภายนอกอาณาจักรนั้นควรเสนอต่อฝรั่งเศสเยอรมนีและอิตาลีซึ่งพม่าและอังกฤษต่างมีความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยกันทั้งสองฝ่ายให้ชาติเหล่านั้นมาพิจารณาด้วย ข้าหลวงใหญ่มิเคยคาดคิดว่ากษัตริย์จะยอมรับข้อเสนอเรียกร้องอันรุนแรงเช่นนั้นและได้สั่งให้กำลังทัพอังกฤษมารวมกันอยู่อย่างกระทันหันที่เมืองเตเยเมียว คำขาดนั้นจะยืดไปถึงเที่ยงคืนในวันที่ 10 พฤศจิกายน ลอร์ดดัฟเฟอรินได้รับคำตอบจากพม่าแค่ 6 วันก่อนถึงวันกำหนด อย่างไรก็ดีกองทหารฉุกเฉินก็รวมกันอยู่ที่เมืองเตเยเมียว และในเรือลำหนึ่งมีผู้เห็นเจ้าชายองค์หนึ่งสวมเครื่องราชขัตติยาภรณ์และแวดล้อมไปด้วยผู้คนแต่งตัวเป็นเสนาบดีและข้าราชสำนัก ข่าวลือกระจายไปทั่วลุ่มแม่น้ำอิระวดีว่าเจ้าชายนยองยานมากับกองทหารกองนั้นพร้อมที่จะขึ้นครองบัลลังก์ มีคำสั่งลับๆมายังพม่าตามป้อมต่างๆตลอดลำแม่น้ำ อ้างว่ามาจากกินวุ่นเมนจีห้ามต่อต้านกองทัพอังกฤษเพราะช่วยสนับสนุนนยองยานขึ้นมา เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนมาถึงและผ่านไปกองทัพก็ยังคงอยู่ที่เมืองเตเยเมียวประหนึ่งรอคำสั่งของกินวุ่นเมนจีจะมาถึงกองเรือในแม่น้ำ ในความจริงเจ้านยองยานได้ที่วงคตที่กันกัตตาไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านั้น และอังกฤษปิดข่าวมิให้ประชาชนทราบ ในที่สุดวันที่ 17 พฤศจิกายนกำลังทัพก็เคลื่อนจากเมืองเตเยเมียวมาชายแดนแต่ในระหว่างนั้นข้าราชการพม่าได้ทราบโดยเผอิญว่าชายหนุ่มบนเรือนั้นมิใช่เจ้าชายแต่เป็นเสมียนในสำนักงานข้าหลวงอังกฤษที่แต่งตัวปลอมมาให้ดูคล้ายเจ้าชายนยองยาน บัดนี้ข้าราชการพม่าสงสัยว่าคำสั่งที่ห้ามต่อสู้อังกฤษนั้นจะเป็นคำสั่งที่แท้จริงหรือไม่ เขาจึงส่งข่าวขึ้นไปตามลำแม่น้ำรายงานให้แม่ทัพทราบความจริงแต่รายงานก็มาถึงช้าไปเสียแล้ว ตัวเขาเองพยายามสุดความสามารถขณะอยู่ที่ป้อมมินละที่จะกันกองทัพอังกฤษไม่ให้รุกต่อไปแต่หลังจากการรบที่ดุเดือดเขาก็ถูกฆ่าตายและอังกฤษก็ทำลายป้อมค่ายหมด อังกฤษจึงไม่พบกำลังต่อต้านเลยจนถึงกรุงอังวะ ทูตสันติภาพจากเจ้าชายธีบอจึงมาพบขอสงบศึกแต่แม่ทัพอังกฤษเรียกร้องให้ยอมแพ้โดยปราศจากเงื่อนไขซึ่งกษัตริย์จำต้องยินยอม อย่างไรก็ดีแม่ทัพที่ป้อมอังวะซ้อมยิงปืนไปถูกกองทัพอังกฤษที่บุกเข้ามาพระเจ้าธีบอส่งพระบัญชาด่วนให้เขาสงบไว้ก่อนแต่แม่ทัพขอให้มีลายพระหัตถ์ส่งมายืนยันว่าแต่รับแต่คำสั่งปะปนกันตลอดวัน พระเจ้าธีบอจึงส่งพระบรมราชโองการเป็นลายลักษณ์อักษรลงมาทำให้เรืออังกฤษแล่นผ่านอังวะไปถึงกรุงมันทะเลได้ ทหารยกกองทัพขึ้นเข้าล้อมพระราชวังไว้วันนั้นเป็นวันที่ 28 พฤศจิกายนอังกฤษได้ชัยชนะที่ไม่น่าภูมิใจนักและสงครามกินเวลาเพียง 11 วัน เช้าวันต่อมากษัตริย์และพระราชินีเสด็จออกท้องพระโรงเป็นครั้งสุดท้าย ในท้องพระโรงรอการเข้าเฝ้าของแม่ทัพอังกฤษคือนายพลเอกเปรนเดอร์กัส ไม่ช้านักนายพลเอกเปรนเดอร์กัสและนายพันเอกสเลเดนเข้ามาเฝ้าอย่างเอะอะ สวมเครื่องแบบสีแดงในท่ามกลางความสงบเงียบข้าราชสำนักไม่อาจผ่านสายตาจากความเปลี่ยนแปลงในตัวพันเอกสเลเดนได้ กิริยาที่ชวนให้คนรักใคร่เอ็นดูเปลี่ยนไปเป็นท่าทีของผู้ชนะ พระเจ้าธีบอทรงถอนพระอาสนะทรงตระหนักดีว่าพระองค์จะทรงหวังเมตตาจากผู้พิชิตนั้นไม่ได้ นายทหารอังกฤษแสดงคารวะแต่เข้มงวดและถวายเวลาให้กษัตริย์และราชินี 45 นาที เพื่อเตรียมการเสด็จโดยถูกเนรเทศไปยังฝั่งตะวันตกของอินเดีย ขณะที่เจ้าพนักงานกำลังรีบเก็บฉลองพระองค์และเพชรพลอยอันมีค่า กษัตริย์ทรงขออนุญาตนายทหารอังกฤษที่จะออกเมืองเป็นทางการจะทรงช้างหรือวอก็ได้ แต่นายพลเอกเป็นเดอร์กาสต้องการหยามน้ำหน้าพระเจ้าธีบออย่างเห็นได้ชัดจัดรถกูบเทียมโคสองตัวมาให้กษัตริย์และราชินีทรงออกจากวัง ราษฎรต่างพากันมายืนเรียงรายเต็มทุกถนน ประชาชนจำนวนมากมิเคยเห็นพระเจ้าธีบอมาก่อนด้วยเห็นว่าพระองค์สูงสุดเอื้อมและไม่สู้เป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชนด้วยพระองค์มิค่อยเสด็จออกนอกวัง ทันใดนั้นประชาชนตระหนักว่า ตนต้องสูญเสียเอกราชของชาติและพระเจ้าธีบอทรงถูกเนรเทศ ภาพที่เห็นเป็นภาพของชายร่างเล็กท่าทางสง่าสิ้นหวังถูกเหยียดหยามและพระพักตร์ซีดขาวประทับเกวียนธรรมดาแวดล้อมด้วยทหารไว้หนวดตัวโตสวมเสื้อสีแดงจำนวนหลายร้อยเป็นเหตุให้ประชาชนซึ่งพระเจ้าธีบอไม่เคยทรงรู้จักมาแต่ก่อนต่างจับใจในองค์พระเจ้าธีบอเป็นอย่างยิ่ง ผู้หญิงจำนวนมากต่างทุ่มตัวลงคร่ำครวญร่ำไห้กับพื้นดินและผู้ชายต่างพากันออกจากเมืองพร้อมด้วยอาวุธเท่าที่ตนแสวงหาได้ที่นอกเมืองมีหัวหน้าไทยใหญ่ผู้ซื่อสัตย์พร้อมด้วยกองทหารที่คัดเลือกและจำนวนหนึ่งรอคอยจะช่วยเจ้าเหนือหัวของตนจากเงื้อมืออังกฤษ แต่กองทหารอังกฤษที่แวดล้อมองค์กษัตริย์อยู่ถึง2ชั้นทำให้พวกไทยใหญ่มิอาจดำเนินตามแผนได้ หนุ่มวัยรุ่นบางพวกปาก้อนหินก้อนอิฐใส่ทหารแต่นายทหารอังกฤษพยายามเลี่ยงการจลาจลรีบนำขบวนกษัตริย์ไปถึงกองเรือในเวลาเย็นเชิญเสด็จกษัตริย์และข้าราชบริพารจำนวนน้อยลงเรือใหญ่อย่างเร่งรีบล่องลงไปปากแม่น้ำและข้ามมหาสมุทรไปยังริมฝั่งบอมเบย์ในอินเดีย ซึ่งกษัตริย์เสด็จสวรรคตณที่นั้นในปีคริสตศักราช 1916 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ